สวัสดีครับ สวัสดีจ้า แป้นสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนสวยสวัสดีจ้า โอ้สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับ <laughs> วันนี้ออสแม่แป้นนะครับ ไปอยู่ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมีมะม่วงนะ มามอบให้ บ่าวสาวของเรานะครับออสแม่แป้นของเรานะครับ ดูครับดีใจนะครับ ดีใจ ดีใจนะครับ ดีใจนะครับผมอยากจะกินแล้วนะฮะดู ออสหิวแล้วนะครับ ทุกคน นี่นะ อาบักบน อ่า โอ้โหนะดูครับ กินไปแล้วออสเอ้ยเดี๋ยวก่อน ออสไม่เอาไม่เอาลูกอ่ะแป้น ออสเดี๋ยวก่อน โอ้โหนะครับนี่นะครับผม โอเคนะสวัสดี เอฟ ซี ยังสวัสดีจ้า จ้ายังลูกสวัสดีจ้าสวย ออสสวัสดีครับยังลูกสวัสดีครับยัง อ้าวนะครับโอเคนะครับ วันนี้เราจะมีมะม่วงนะมามอบให้อ่า อ่า ออสแม่แป้นเรากินนะครับหนึ่งซึ่งจะอยู่ตรงนู้นนะครับผม โอเคนะครับเรามาป้อนมะม่วงด้วยกันนะครับวันนี้นะครับ รู้แล้วนะแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่ไง โอ้โหนะครับวันนี้เราจะมามอบมะม่วงให้ออสกับแม่แป้นกินด้วยกันนะครับโอเคนะแป๊บหนึ่งออส โอเคนะครับมามอบมะม่วงให้เขาหน่อยนะสวัสดีจ้า จ้ายังลูกหืโอ้โหนะขอกินนะครับผมออสเอ้ย บน ไปวะ เอาไปไป เออนะเดี๋ยวเอามาอีกนะครับมีเรื่อยๆนะครับผม นะครับ เอาถอย เอาถอยไปเลย นี่นะฮะ เอาไปไป โอเคทีละลูกเลยนะ อ่ะขอบคุณพ่อยังขอบคุณครับยัง เร็วถอยเอาเลยถอย เอาไปไปไปนั่งอ่า อ๋อนี่กลัวไม่ได้กินนะครับว่าเรานี่ต้องปอกให้นะครับผม ไปละ เอาละ แป๊บเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงนะออสแป๊บนึง ออสดิ แป๊บนึงนะแป๊บนึงมันจะ รีบไปไหนเนี่ยเออ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ลูก มาเร็ว โหนะครับนี่นะครับสวยมากเลยนะ แป้งเรากินต้องปอกให้นะครับส่วนอ้อเรากินเปลือกได้เอากินเม็ดได้นะครับผม นี่นะครับ แป้งแป้งเดี๋ยวก่อนลูก แป้ง โอ้โหตกแล้วเห็นไหม แป้งเดี๋ยวก่อนลูกเอ้า เอาได้เอาเลย แป้งเนาะ ลูก แป้งทีละลูกนะแป้งเอา แป้งหน้าปาก แป้งใช้เม็ดออกอยู่แล้วนะ เดี๋ยวแป้งแป๊บนึงลูกโอ้ยกระสอบเรานี่ก็ อะไรเนี่ยหัวมีตรงไหนเนี่ย แป้งบน แป้งอร่อยไหมลูกอร่อยไหมคนสวย อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยเหรอหืม ชอบไหมล่ะ โอ้ชอบนะครับผมโอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวปอกให้ ออสนี่จะกินเม็ดด้วยนะแต่แป้งเราไม่กินนะครับแป้งเราจะปอกตรงที่ไม่มีเม็ดให้ เอา แป้งเราอาจจะได้น้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเราออสเรากินเม็ดด้วย เอาละไปแล้ว โอเคนะ แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งลูก ไปปอกให้โอ้โหเราเราช้านะ คือความต้องการของช้างเนี่ย มากกว่าเราอีก และก็ โอ้โห ใหญ่ แป๊บหนึ่งเป็น งวงนี่ก็โอ้โห ดูดิ แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง ออดแป๊บหนึ่งไง โอ้ยจะรีบไปไหนนะ เอาเอาเข้ามา ได้ไหมบน โอเคนะครับ แป๊บเดี๋ยวก่อนงวงเนี่ย ดูดิ คายออกอีกกินไม่หมดก็ไม่หมด อ๋อต่อ โอ้ครับไม่ทันเขานะฮะต้องต้องให้ทีละลูกแล้วตัวนี้ ไม่ทันนะไม่ทันเขานะครับ เอาเด้อ มาแป้น เอายัดไป จะคายออกก็คายออกแล้วแต่บน ไปเหลือสองลูกนะแบ่งคนละลูก โอเคนะครับตอนนี้นะก็หมดไปแล้วนะครับกระสอบของเราหมดแล้วนะลูก ไม่มีละ โอ้โหขอก่อนนะก่อนหน่อยเดี๋ยว ก่อนหน่อยเร็วก่อนเดี๋ยวดิ อืมว่าไงครับสุดหล่อก่อนหน่อยเร็วมาเฮ้ย ก่อนหน่อยก่อน โอเคนะครับก็นี่นะเราวันนี้เรามาป้อนมะม่วงให้นะครับผมสอง ครอบครัวอบอุ่นของเรานะครับแม่แป้นเราด้วยนะครับ แต่แม่แป้นเรายังไม่อาบน้ำเลยนะครับออสอาบน้ำแล้วนะครับจะดู สะอาดสะอ้านสดชื่นนะครับผมออสจะดู ผิวนะครับเพราะว่าดูอาบน้ำมาแล้วแป้นเรายังไม่ได้อาบเลยแป้นอาบน้ำไหมลูกฮะ แป้นอาบน้ำไหมคะ หืมอาบน้ำไหมลูก น้ำเหรอ ออได้แป๊บนึงนะ มีน้ำอ้อยนะครับผมน้ำอ้อย ไม่มีนะหมดแล้วนะ วันนี้เราเดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดตัดหญ้าให้เขานะครับหญ้าเราหมดแล้วนะครับทุกคน อ่ะขอบคุณยังบน ขอบคุณค่ะขอบคุณครับออสครับยังคุณ ออสบนสูง ขอบคุณค่ายังแป้งขอบคุณค่าบน ผมมานะครับบนเนี่ยแล้วอ่านะครับผมตอนนี้เหลือแต่น้ำอ้อยนะครับ น้ำอ้อยนี่เป็นคุณน้าเมื่อวานมานะครับ คุณน้าอัมภัยอัมภัยพรนะครับผม เอามาให้นะครับผม โอเค นะ อ่ะป้อนนะลูกป้อนนะ แป้นอร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ ฮะ อร่อยเหรอคะ อ๋อออสได้ไหมบอก หมดแล้วนะหมดแล้วบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายซีเลยบนออสบน บ๊ายบายบนบ๊ายบายกวง อ่าแป้งบ๊ายบายค่ะแป้งบ๊ายบาย บ๊ายบายลูก <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้เรามีมะม่วงนะมามอบให้ออสกับแป้งเรากินด้วยกันนะครับก็ซึ่งหมดไปแล้วนะครับผมนะพรุ่งนี้เราก็จะเอามาใหม่นะออสนะ ก่อนเร็วก่อนไหนออสออสก่อนไหนลูก ก่อนไหนเร็วสุดหล่อ ก่อนไหนครับสุดหล่อก่อนไหนเร็วก่อน ก็สบายดีนะครับผมวันนี้เราก็ได้หายจากอาการ โควิดกักตัวมาแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับแป้นออสนะ แป้นหิวอีกเหรอหิวไหมลูก หิวไหมคนสวย หิวเหรอ อ๋ออยู่กับออสไหม ฮะ อยู่กับออสนะโอเคนะครับผมโอเคนะครับยังไงก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายแป้นบ๊ายบาย เอฟ ซี นะลูกบ๊ายบายแป้น บ๊ายบายค่ะ แป้นเข้ามาลูก เข้ามา บ๊ายบาย เอฟ ซี ยังบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายออสบ๊ายบายเลย โอเคนะครับฝากกดไลค์นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเกียงนะครับผม โอเคนะครับวันนี้เราก็ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาหญ้าดีกว่านะครับหญ้าที่อยู่ด้านล่างนะครับมาให้แม่แป้นกับออสกินนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ครอบครัวอุ่นของเรานะครับออสแม่แป้นนะครับผมสวัสดีนะครับ